สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนสาธารณะ อะไรนะ
ห้วยวังนอง
ห้วยวังนอง วันนี้เรามาเดินเล่นนะคะ <laughs> มาเดินรับแดด
ใช่ แดดตอนเย็นนะคะ
แดดตอนเย็นนะคะณวันนี้เป็นวัน
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์ที่6
กุมภา
ใช่
วันนี้ <laughs> เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ทุกคน
ใช่
เราก็เลยแบบมาเดินชิวๆ
ตามภาษาคนโสด
นี่อยู่กับช่อง
ใบเฟิร์นสตอรี่ค่ะ
เย้ เราก็จะให้ชมบรรยากาศกันนะคะว่า ตอนนี้แดดแบบ ก็แบบร้อนก็ไม่ร้อนนะคะ แบบอากาศพอดี ตอนนี้ เขาเริ่มจะมาวิ่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนู้นก็จะมีร้านค้าขายเต็มไปหมดเลยนะคะ มาออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปกินด้วย นี่ใบเฟิร์น ไปค่ะนำทัวร์นำทัวร์ <laughs> วันนี้อารมณ์ดีนะคะ ไปเสียตังค์มา <laughs> ค่าหมอ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะทุกคน ก็ มันจะย้อนแสงหน่อยๆนะ <laughs> <laughs> เดินมาค่อนข้างไกลแล้วนะคะ นู่นตรงนู้น นี่ แล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้เราจะมาชมวิวบรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเรามาดูบรรยากาศเฉยๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นตอนเย็นนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ